<coughs> เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DeathDTman TV นะครับผม แล้วนี้เรากลับมาอยู่ในเกม League of Big Crank
Crank? Uh-oh, I think we're moving.
นั่นแหละฮะ ผมมักจะโดนด่าไงเวลาเล่น
Yes, time for obliteration.
ADC ADC ไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ผมก็เลยมาเล่น Support ดีกว่า <laughs> อาจจะดีขึ้นก็ได้นะ อย่างแรกนะ ไปน่าจะอยู่แถวๆเนี้ย <laughs> โอ้ย ใครไม่โยนโคตรแรงเลยวะดาเวน damage สุดจัดเลยเพื่อน ล้างแค้นให้กับผมว่าแต่ทำไมผมถึงได้เจ็บปวดขนาดนี้วะเพื่อน
I'll take that.
จะดันเขาทำไมแล้วโอ้โหชีวิตก็ลำบากอยู่แล้ว
Can I press the shiny?
อึ๊บดึงเรียบร้อย เฮ้ยตาย
Annihilation initiated.
เรียบร้อย2 kill double kill ตายเถอะนะ เรียบร้อย <laughs> นิ่งเลย
I'll take that.
<laughs> ผมทั้งนั้น
Here we go.
ดาเวนสุดยอดเลยเพื่อนเล่นอย่างนี้แหละผมชอบมาก ADC ห้าวตีนเล่น
Disco negation mode engaged.
ให้เหมือนผมหน่อยดิตอนผมเล่นผมก็โคตรห้าวเอ้ยเพื่อนถอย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  ไปละ <laughs> ยี่แฟดว่ะเพื่อนกิวแรกมันก็ล็อกเป้าทุเรศมากทะลุมินเนี่ยนอะ อึ๊บอุ้ยย้อย เจ็บไหม ล่ะ
End motor function.
โอ้โหเรียบร้อยเจ้าคีโม
I like it when the lights flash.
เพื่อนไม่เอาเพื่อน
Yes, who doesn't like destruction mode?
ผมฆ่าได้นะเอาตรงๆคุณผู้ชมเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูนะพวกคุณจงเบิ่ง ฮึบเบิ่งดูนิ่งเลยฝีมือ
We must disrupt the groove.
<laughs> ผมก็เป็นเมนบิดแคร้ง <laughs> ทำได้ผมไม่เล่าดูดิ
Pew, pew.
เล่นอย่างนี้ไม่โดนด่า มันจะมีคนมาหยุดเราไหม
Overclocking.
โอ้โหเพื่อนได้กลับแต่ผมไม่ได้กลับว่ะฮึบ
Hour. Mechanical failure.
<laughs> ผมรู้อยู่แล้วมันจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ผมก็อยากวาร์ปกลับอะผมเป็นพวกอยากเสี่ยงทายไง <laughs> สวยงาม
This button?
มา Blitzcrank เราจะมาสอนเทคนิคการเล่น
No.
Blitzcrank นะ เราจะ วิ่งหนี <laughs> เฮ้ย แกเป็นจ๋า
Engaged.
Dance with us.
มาอย่างนี้ เฮ้ยโอ้โห ตายหมด ช่วยด้วย เพื่อน
Disco boogies make my fur stand on end.
แมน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  นะเป็นห้าวตีนกันมาที่เขาจะไปตัดมินเนี่ยนข้างหลังอ่ะ <laughs> น่าจะใกล้ตายนะแต่สภาพ ulti ไปก็ตายแล้ว
Blitz, stop dancing and hit the button.
มั้งเพื่อนแต่เขาไม่มี ulti อะดิ เพราะฉะนั้นเราเอาป้อมกันเถอะ ตีป้อม
Turn it up.
อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บมันกลับเหรอ สวัสดีน้องทีโม่ <laughs> อึ๊บโดนอ้าวไม่โดน
Calibrating vibes. Vibes resonance at 419%.
เอ้ยตาย
Overclocking.
ตุ้ม เฮ้ยถอยถอยถอยเพื่อนถอยถอยก่อน <laughs> ถอยก่อน ไปอึ๊บดึง
Yoink!
อย่างนั้นแหละ เอ้าไม่ตาย โอ้โหโคตรแย่ เรื่องเหลือเส้นเดียวตะกี้น่าจะกลับบ้านแล้วไม่น่าจะกล้ามายิมาก็ตายเอาง่ายๆ <laughs> น้องทีโม่จะเกิดแล้วนี่ว่าไป อีกสักทีนึงเออคุ้มคุ้มถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเพื่อน ต้องไปเอามังกรนะเฮ้ย เดเวนถอยก่อนเพื่อน
Ours.
นิ่ง
Tremble before us.
เฮ้ยหลบ ต่อยต่อยมันเข้ามาผมจะต่อยเออต่อยต่อยโดนด้วย <laughs> ทีโม่จ๋าเฮ้ยดาเลียดาเลียถอยถอยถอยเพื่อนถอยถอยถอย
Man, I'm good.
ไม่ไหวอะดิ ไหวไหม อึ๊ บมาหนึ่งเอ้ยเจ็บเจ็บมาก
Please pet.
Blitz, no grooming.
ไปหนี
Back to the controls.
<laughs> ตีว่า เออ ต่อยดึงสวยเอ้ยหลบโอ้ไม่ตายด้วย
Feel the groove.
ตายเถอะนะไป ไปอ้าต่อยผิด <laughs> เกือบไม่รอดไปละ
I like it when the lights flash.
Yes, who doesn't like destruction mode?
เฮ้ยถอยถอยก่อนนะเราไม่ไหวอะดิ เฮ้ย
Ours.
We must disrupt the groove.
Please pet.
Did you miss
เอ้ยโอ้โห
Mechanical.
Engaged.
ดีดมานี่สวัสดีสีชมพู
Do not resist.
Ooh, shiny.
เอาแม่ บิดเอ้ยไม่ใช่บิดผมเนี่ยบิดดิ
Don't touch that.
<laughs> แต่ผมเล่นเวทนะคุณผู้ชมน่าจะแรงพอสมควรนะถ้าผมมีอันตีอ่ะ <laughs> อึ๊บดึงอุ้ยโอ้โหดึงเรียบร้อยนิ่งนิ่งนิ่งดินิ่ง
Ours. Pew, pew.
โอ้โหไม่น่าเลยเพื่อน
Calibrating vibes.
เองไม่
Vibes resonance at 419%.
เป็นไรไม่เป็นไรผมว่าน่าจะเล่นได้นะ เชื่อผมดิปึ๊บ
Yoink!
เฮ้ยหลบได้เอ้ยมาดิผมรอต่อยหมัดตะปู <laughs> ไม่ไหนนะ เพราะคุณต้องใจเย็นๆน่ะเดี๋ยวผมเล่นให้ ดูนึง
Disco boogies make my fur stand on end.
อึ๊บโดนอ่ะ <laughs> โดนวะโดนอะไรวะ
Too Here we go.
เฮ้ยฮิว
What about this toggle?
Not that one.
Commence dance off.
เขาเล่นได้นะผมว่า ผมพยายามจะให้ดาเวนเล่นน่ะ คือผมรู้ว่าดาเวนน่าจะเล่นได้
Overclocking.
Yoink!
อ๋อ <laughs> ดาเวนเล่นไม่ได้แล้ว <laughs> เอาป้อมไหมเราน่าจะได้ป้อมนะถ้าคุณ
Come on, can I press the shiny?
เข้าไปตีสักครั้งไหม เฮ้ย อึ๊บ เอา เออ ต่อยต่อยเอออย่างนั้นเลย สวย
Do not resist.
Zoomies!
นี่ไงต่อย ดึง <laughs> main บิดแข้งไม่มีดึงพลาดหรอกไอ้น้องเฮ้ย
Ready, go!
ผมเกลียดคำนี้ว่ะ เอาเลยเพื่อนที่มันดึงมันมา อย่าให้ผมต้องดึง
Annihilation initiated.
เฮ้ยต่อยเรียบร้อย <laughs> ตาย กลับบ้านไหม แบบนี้ดิ เฮ้ยใจเย็นก่อน ทีนี้ก่อนเพื่อน
Can I turn up the volume?
Absolutely not.
อึ๊บดึงต่อย
Ours.
เขารอดไหม เฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วย
Zoomies.
Ha ha.
Yoink.
ต่อย
Turn it up.
วิ่ง
Overclocking.
วิ่ง เอา <laughs> ผมพยายามเต็มที่แล้วนะ เฮ้ย แพนทิออนผม <laughs> มันรักจะโดนว่ะเฮ้ยเพื่อนเพื่อนหลังเข้าหลังเข้า
Disco negation mode engaged.
โอ้โหไม่โดน
Engaged.
แมนเอ้ยใครจะดึง
Yoink.
เฮ้ยย้อย <laughs> ย้อยนี่แปลว่าว่าวใช่ไหมคำเดียวกันใช่ไหม <laughs> ดึง อย่างนั้นแหละโหสองเมตรตายเลยวะ
One, two, ready, go!
เฮ้ยใจเย็นก่อนเพื่อน
Feel the groove.
ปึ๊บเฮ้ยโอ้โหผมสะดึงอย่างแม่นยำ
Please pet.
ปึ๊บดึงเฮ้ยโดนโอ้โหสวย <laughs> เล็งตัวนี้ไงมันกระทืบผมจำได้ผมแค้นมาก แค้นนี้ต้องชำระด้วยแพทริออต
What about this toggle?
Not that one.
เฮ้ย ถอยถอยถอยทุกคนถอย
We must disrupt the groove.
เฮ้ยหลบ ปึ๊บดึง
Ha ha.
เอาเลยเพื่อนดูดิ dead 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 man TV <laughs> จะพูดว่า dead cap
You are unworthy to pet us.
<laughs> ลิ้น พันกัน ผมรออยู่ตรงนี้แหละเฮ้ย
I like it when the lights flash.
ต่อยเรียบร้อย <laughs> ที โม่นิ่งไปตี
Yes, who doesn't like destruction mode?
ต่อ คุ้มละ
Turn it up.
เฮ้ย อย่าให้ยี่มาก็พอตัวเดียวที่ไม่อยากให้มา อึ๊บดึง
Yoink!
<laughs> เฮ้ย
Scanning for bad vibes.
สวย เรียบร้อย มันจะเกิดแล้วไอ้นั่นอ่ะ อึ๊บ
Feel the groove.
<laughs> ใครบ้าจบเกมไม่รอเลยวะ <coughs> เอาละครับก็จบแล้วสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะครับผมก็เห็นไหมเล่น support ก็ดีขึ้นไม่โดนด่าด้วยแถมชนะ